พูดเลยก็ได้ครับ เรามาดูพร้อมกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ คิดต่องวดไปเลยเนาะลุงใจเนาะ อันนี้จะตีกรอบอ่ะเนาะ วิ่ง เดี๋ยวสีน้ำเงินขีดเนาะ มันจะได้อันนี้หน่อยครับ <coughs> ท่านผู้ชมจะได้ง่ายๆก็พร้อมอธิบายไปเลยเนาะลุง ไม่ขีดเอาดิลุงขีดเอาก็ได้ชัดไหม
เห็นบ่ชัดบ่นี่ ชัดบ่
วันนี้ลุงบอกว่าจะไปทำงานก็จะให้ในส่วนของเลขวิ่งไปก่อนแล้วก็เลขล่าง นะครับสำหรับคนที่ติดตามลุงนะครับนี่ครับ อธิบายเลยดีกว่าลุงนะเรา
นักไปสิสี่คู่ ครับสำหรับงวด วันที่16พฤศจิกายนนะครับ65
ตีกรอบเลขวิ่งนะลุงเนาะนี่ กรอบงูนะมันไม่ตีกรอบมันจะหลง ขีดไว้ด้วยนะ เล่นได้ไหมครับล่าง43ลุง
ได้ครับ
ขีดเว้นให้เขาหน่อย นี่ ชัดเจนค่ะนี่เนี่ยเอาตัวนี้ล่าง อธิบายไปเลยลุงนี่
16พฤศจิกา65นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ มี6มี4นะครับมี3มี1นะครับ เลขล่างนะครับ ที่ลุงให้ไปกับมี61 63นะครับ41 42 43นะครับนักไปที่61 63 42 43นะครับ
วิ่งบนเนี่ยลุง
วิ่งบนนะ
มันก็ต้องแยกบนแยกล่างไหมล่ะ
สลับเลยก็ได้นี่
อ๋อไขว้เหรอ
วิ่งบนไขว้เลย
ที่ลุงบอกว่าให้จับไขว้เอา
ไขว้เอา
ก็มี6มี4มี3มี1
เดี๋ยวบน มือหลังจะมาให้เพราะว่ามือนี้ก็ต้อง ไปเหตุงานก่อนทำงานก่อนครับ
ทำงาน ครับ แล้วก็ล่างแค่นี้นะสำหรับ
ล่างก็ขอฝาก FC นะครับ เอาไว้นะครับสำหรับงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับล่างนะครับ มี61 63นะครับเน้นนักที่61 63นะครับ42 43นะครับ4คู่นี้นะครับ
เขียนชื่อเขียนที่นามปากกาให้หน่อยครับลุงครับลุงใจครับ ต้องเขียนนามปากกาหน่อยเซ็นชื่อหน่อยนะครับ ได้ลุงใจเป็นไงครับถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าครับสำหรับงวดนี้ นะนี่
ครับงวดที่มานี่ก็ขอให้ปังๆนะครับ หาหยิบซื้อไว้นะครับ สำหรับเลขล่างในงวดนี้นะครับ
มั่นใจขนาดไหนลุงนี่
มั่นใจนะครับ
สำหรับงวดนี้เนาะ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับสรุปง่ายๆนะสำหรับลุงใจก็
ง่ายๆนะครับ
ขอขอบคุณกำลังใจนะครับขอขอบคุณสำหรับท่านที่ช่วยเหลือในถุงหน้าท้องนะเป็นเลขบูชาครูนะครับในส่วนของลุงใจนะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือลุงใจก็ติดต่อมาได้นะเปิดเลขที่บัญชีได้นะลุงเนี่ยเปิดที่เลขที่เปิด
อยู่ตรงไหน
นี่เอาลงมาหนึ่ง นะครับสวัสดีค่ะแอดลุงใจชอบ6361จ้า
ถุงหน้าท้องนะครับจำเป็นจะต้องใส่นะครับทุกวันทุกวันนะครับ ก็ นายขาวสาธรนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี331นะครับ0657นะครับ469นะครับสำหรับลุงใจนะครับหรือว่านายขาวสาธรนะครับผม
ครับ ส่วนไหนที่ท่านไหนก็อวยพรมาแล้วก็ขอขอบคุณนะลุงนะ
ครับ
ที่ได้ช่วยลุงนะครับสำหรับงวดนี้
ขอขอบคุณนะครับสำหรับงวดนี้ก็ขอฝากนะครับ FC เอาไว้นะครับ ในงวดนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ของลุงจงโชคดีนะครับงวดที่มานี่นะครับ ขอให้ สุขภาพพลานามัยนะครับแข็งแรงทุกท่านนะครับ ให้ปังๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ หวังว่า FC ทุกท่าน คงจะโชคดีสวัสดีครับผมครับ